กินข้าวไข่เจียวหนึ่งจานใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
อย่างน้อยน่าจะต้องมีสามสิบนาทีขึ้นไป
เคยแบบกินกินกันแล้วเอาแบบไข่เจียวมาตีหน้าตีปากเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืมไม่มี
แล้วถ้าคู่ของเราเขาชอบล่ะเขาอยากให้ลองตีลองฟาดอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เขาให้เขา request มาถ้าเขาโอเคก็ได้
อืม เขาคือคนเนี้ย
อืม
<laughs> เวลาชวนคนไปกินกับเราหนึ่งจานเนี่ยเราใช้คำพูดว่าอะไรที่แบบว่าฟังเรารู้กันเลย
ที่ห้องมีอะไรกินบ้าง
อ๋อ สามคำที่เวลาเขากินข้าวไข่เจียวเราเสร็จแล้วเขาจะชมเราเขาชมเราว่าไงบ้าง
ชมไม่ค่อยมีนะจะมีจะบอกว่าไว้เจอกัน
ไว้เจออีก และถ้าให้ตัวเองล่ะคิดว่าสามคำประมาณไหน
เด็ดแน่นอน
ถ้าเวลาคุณโยกินเผ็ดๆทำเสียงเผ็ดยังไงคะขอฟังหน่อยค่ะ
ลองตามฟังสิ
อ่ะ ขอแบบร้อยเม็ดเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวจะฟัง
โอ้ย โอ้ย